안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกัน เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของเด็กไทยอีกหนึ่งคนนะครับในวงการ k-pop ตอนนี้ที่ใกล้จะเดบิวต์อย่างเป็นทางการแล้วนั่นก็คือ NATTY Kiss of Life นั่นเองนะครับหลังจากที่ NATTY เนี่ยได้มีการประกาศออกมาว่าจะเข้าไปอยู่ในวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Kiss of Life นั่นเอง แฟนๆ ก็คือตื่นเต้นแล้วก็รอคอยมากๆเลย อยากเห็นการเดบิวต์อีกครั้งของ NATTY ที่ปังสมกับการรอคอยสักทีนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ย Kiss of Life เขาก็ได้เปิดตัว member ครบแล้ว แล้วก็ปล่อย Pre-release ออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนสามารถไปตามฟังกันได้ไปตามดู เอ็ม วี กันได้เลยที่ช่อง YouTube Official ของ Kiss of Life นั่นเองนะครับพูดถึง NATTY กันต่อนะครับ แฟนๆเนี่ยคือให้กำลังใจ NATTY กันตั้งแต่รู้จักกันมาเข้าแข่งขันในรายการอื่นๆ จนได้เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยว และในตอนนี้เนี่ยก็ได้เดบิวต์อีกครั้งในวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับ อย่างที่ NATTY เองนั้นได้ฝันแล้วก็ได้พยายามเอาไว้ตั้งแต่แรกเริ่มเลย ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยชาวเกาหลีเขาก็ตื่นรู้แล้วนะครับว่ามีเด็กไทยอีกหนึ่งคนที่ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ สู้มามากมายนะครับกำลังจะเดบิวต์ในวง Kiss of Life นี้ NATTY เนี่ยขึ้นติดอันดับคำค้นหานะครับในเกาหลีใต้เนี่ยเป็นอันดับที่หนึ่งกันเลย ซึ่งเป็นการค้นหาแบบ Real Time นะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาด้วยชื่อของ NATTY เองคำค้นหาแบบ Real Time บนแพลตฟอร์มของ Genie นะครับหนึ่งในแพลตฟอร์มที่มีคนเนี่ยใช้สตรีมมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆเลยของเกาหลีใต้ ชื่อของ NATTY นั้นถูกค้นหา Real Time นะครับอยู่ในอันดับที่หนึ่ง แล้วก็ชื่อวงเนี่ยอยู่ในอันดับที่สองนะครับตามกันมาติดๆ แสดงว่าเกาหลีเขาเนี่ยอยากจะรู้จัก NATTY มากขึ้น แล้วก็อยากจะรู้จัก Kiss of Life มากขึ้นถึงค้นหาขนาดนี้ รวมไปถึง Pre-release ที่ปล่อยออกมาด้วยนะครับ น่าจะเป็นจุดสนใจอย่างดีเลยที่ทำให้ชาวเน็ตเกาหลีเขาพูดถึง แล้วก็อยากทำความรู้จักอยากจะรู้ว่าเอ๊ะ NATTY เป็นใคร คุ้นหูคุ้นตาคุ้นหน้ากันมาจากรายการอื่นๆ แต่จะใช่คนเดียวกันหรือเปล่าจะใช่ NATTY เด็กไทยที่เคยเชียร์ที่เคยรู้จักไหมก็เลยขอค้นดูสักหน่อยนะครับ แฟนๆหลังจากที่ได้รับรู้ข่าวนี้คือดีใจกันมากๆ อย่างน้อย NATTY เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งที่สนใจของวงการ k-pop หรือว่าของคนเกาหลีใต้นะครับ เพราะว่าต่างชาติเนี่ยอาจจะทำงานที่เกาหลียากหน่อย หรือว่าอาจจะปังๆเนี่ยค่อนข้างยาก แต่ว่ารุ่นพี่คนอื่นๆเนี่ยสามารถทำได้แล้ว ดังนั้น NATTY ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เด็กไทยหรือว่าคนไทยของเราเนี่ยส่งกำลังใจแล้วก็เชียร์ NATTY กันอย่างมากมายเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามารอดูกันดีกว่าว่าถ้าหาก Kiss of Life เปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมกับเพลงเดบิวต์เนี่ยจะเป็นยังไงกระแสของวงรวมไปถึงกระแสของ NATTY เด็กไทยในวงนี้จะปังขนาดไหนแม่เกาเขาจะรักจะปลื้ม NATTY มากไหมนะครับมารอดูกันได้เลยแต่ที่แน่ๆเชื่อเลยว่าความสามารถของ NATTY เนี่ยน่าจะเป็นที่ประทับใจของแม่เกา ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ รวมไปถึงหน้าตาที่มีความ visual อยู่แล้ว แล้วก็เสน่ห์ charisma ความสามารถบวกกันเนี่ย น่าจะซื้อใจแม่เกาได้ไม่ยาก ทุกคนก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับ NATTY กันนะครับสำหรับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ NATTY Kiss of Life ให้ทุกคนได้ติดตามกันเพียงเท่านี้ ใครมีความคิดเห็นยังไง หรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับ NATTY อยากจะแชร์เนี่ยสามารถคอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง